รู้สึกว่าเสียงในเกมนะมันเสียงในเกมนี่มันดังกว่าเสียงผมเองนะก็ต้องขออภัยด้วยนะในช่วงแรกๆนะสัญญาครับคลิปหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับผมสัญญาเนี่ย จำทางกลับบ้านไม่ได้ โอ้ยสัตว์ ยังโหดไอ้เหี้ยรู้สึกเสียงในเกมมันจะดังเกินไปนะ Option Audio โอเคแค่นี้พอ โอเคแค่นี้พอ เวลาอัดคลิปจะได้ ดีๆหน่อยเหี้ยโอ้ยไอ้สัตว์ มึงกล้าทำกูไอ้สัตว์ ฮะ
Be glad you are alive.
เอาไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันตายตายแน่
What happened to the good fight?
ปู เดโด เราจะเอารถที่ไหนกลับบ้านเนี่ย ไม่เป็นไรอะ ไอ้เหี้ย นี่ครับรถปูนเนี่ยรถปูน SCG อะเราต้องขับกลับบ้านนะ เนี่ยแม่งยังอืดอะ วันนี้เราจะมาส่งปูนกันนะ นี่ตำรวจเราเจอเพื่อนแล้ว นี่ แม่งยังอืดอะแล้วเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เหี้ย ชนไม่หมดสัตว์ ชนแม่งให้หมดนะ รถ จะเอา sniper ส่องหัวตำรวจกันนะ เนี่ย ผมก็ไปยิงหัวแม่งเลยอะ ยิงหัวแม่งเลย
The saints run this town.
ระดับเทพอะ ระดับเทพต้องทำอย่างนี้อะ ก็ลืมบอกไปนะคลิปนี้ก็เป็นการถ่ายแบบคลิปเดี่ยวนะถ้าคลิปหน้าเราก็จะเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะคุณพีนะจากเกม Blackfire นะมาร่วมเล่น Saints Row ด้วยนะฮะ โอเคนะคลิปหน้านะสัญญาครับว่าผมจะทำให้เร็วกว่านี้นะ ตำรวจหัวคุ้ยครับอยากเอา ตำรวจตายแล้วเราก็อยากเอารถ มันเหลือไว้นะ เนี่ยปาไปฮะจากนั้นเราขับรถไปแล้วก็ ปั๊บปั๊บปังนั่นแหละฮะสุดยอดนะ เว้ย ชิบหาย ไปไหนดีวะ นี่ไง
Winning never gets old.
นี่เราหาเรื่องพวกนี้กันนะ ตายได้ค่ะ กูไม่กลัวตายเว้ย กูระดับเทพแล้วมึงรู้เปล่า กูจะตายไอ้เนี่ย ไปกันไป รถกูอยู่ไหนวะเนี่ย ใช้สูตรกันใช้สูตร สูตรรถไม่พังอะ วันนี้แม่งร้อนที่หมายเลยไม่ได้เปิดแอร์นะถ้าเปิดแอร์นะประสิทธิภาพในการ cast เกมนะมันจะเยอะขึ้นนะ เว้ย ปังเย็ดโหด ขับลงไปเลยนะไอ้เหี้ยขับลงไม่ได้อะ ยางจะแตกนะ หายแล้วไอ้เหี้ย จะตายแล้วเนี่ย นี่ เราจะไปสักก่อนนะ สักก่อนสัก เข้า โอเคมาสัก upper body เอ๊ะตูดแม่งขาวอ่ะ โอ้ยนมเด้งดึงนมเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงนะ แม่งไม่เอาละ เอาที่แขน เอาที่แขนที่แขนอาร์มอ่ะ เนี่ย นี่ อันนี้นี่เนี่ยนะอันนี้ เอาแค่นี้พอ หายหมดแล้ว ในที่สุด เฮ้ยรู้สึกว่าจะแหลกเนี่ย แหลกขนาดนักนะ รถแม่งเท่ว่ะอย่าเพิ่ง มึงเสร็จกูแน่ไอ้สัส ไปไหนคุย แม่งกลับมารถตัวเองอีกอู้ ตาย ฮ่า กูด้วยสัตว์กูเห็นเหตุการณ์ กูไม่เอาหรอก กูไม่ไว้รอดละกูไม่ไว้ชีวิตมึงหรอกไอ้สัตว์ เมื่อกี้เห็นไปทางนี้ ไปไหนวะ เราจะปล่อยมันไปไม่ได้นะนี่แหลกไอ้สัตว์แหลกแหลกคุยเลยวะ เฮ้ย เฮียแหลกว่ะแม่ง เป็นไรวะแหลก super lag ครับเขาเรียกว่า lag attack ครับ ใช่เปล่าวะ จะ ซุ่มดักตำรวจนะ ปั๊ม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 นี่ แล้วเราก็ไปอ่ะ หนีตำรวจก่อนนะท่าน ไล่หนีตำรวจกัน เฮ็ด เฮ็ดตาก้น ไอ้สัตว์เป็นอะไรยางแตกวะเนี่ย โอ้โหแม่งสุดยอดเลยสัตว์ งั้นจบคลิปก่อน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดี